เขาเรียกอะไรเก๊กฮวยเหรอ
ใช่น้องเก๊กฮวย
รู้ชื่อหวย
วันนี้ก็ไปเที่ยวกับน้องเก๊กฮวยอีกนะครับ ช่วงนี้น้องเก๊กฮวยรับศึกหนักกันเลย เพราะผู้โดยสารล้นทุกขบวนเลยนะครับ ส่วนมากก็จะพาบุตรหลานไปนั่งรถไฟฟ้าเล่นกันนะครับ วันนี้ผมก็ขึ้นจากมหาดไทย เราดูวิวสองข้างทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะครับ โซนนี้ก็เป็นบางกะปินะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์ซึ่งเราจะเห็นห้างโลตัสนะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้างเดอะมอลล์ และตรงโน้นก็เป็นชุมชนนะครับ เป็นบ้านจักสานและบ้านเรือนที่ ตั้งอยู่ตั้งแต่เริ่มบางกะปิเป็นชุมชนนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ในกรุงเทพฝั่งตะวันออกนั่นเอง และทุ่งบางกะปินี้ก็เป็นตำนานนะครับ ฝันเรียมด้วยนะ นี่สะพานข้ามแยกบางกะปิ และเราไปดูสายน้ำที่เป็นจุดกำเนิดของนิยายรักอมตะฝันเรียมนะครับ คือคลองแสนแสบนะครับ เรียมเหลือทนแล้วนั่นฝันของเรียม เพลงนี้จำกันได้ไหมเอ่ย นี่แหละครับคลองแสนแสบครับ เป็นการเดินทางทางน้ำนะครับ จากท่าวัดศรีบุญเรืองไปจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์เลย หรือประตูน้ำนั่นเอง นี่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวกรุงเทพเป็นตึกเลยนะครับ เพราะโซนนี้เป็นโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองพาดผ่านนะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้เป็น ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ที่สีเอี่ยมและก็อาคารจอดรถของ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ คนที่จะมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสามารถจอดรถไว้ที่อาคารนี้ได้เลย โล่งโจ้งเลยนะครับ ตอนนี้มีรถจอดอยู่น้อยนะครับ ซึ่งออกจากโซนนี้เราก็จะเห็นมุมกรุงเทพ อยู่ลิบๆนะครับ เป็นตึกสวยงามมากเลยทีเดียว และที่สำคัญเราจะเห็นภูเขาด้วยนะครับ นู่นลิบๆนู้นเป็นภูเขาที่อยู่ชลบุรีนะครับ ว้าว Amazing มากเลย เห็นทั้งวิวป่าคอนกรีตและภูเขาและที่สำคัญนะครับ เรายังเห็นสะพานภูมิพลด้วยนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าถนนเทพารักษ์นั่นเอง และเราก็จะเห็นมุมวิวกรุงเทพสวยงามมากเลย อย่างกับหนังฮอลลีวูดเลยเนี่ย นู่นครับ ตึกเต็มไปหมดป่าคอนกรีตนะครับ ดอกหญ้าในป่าปูนนั่นเอง และตรงนี้ตึกนี้ดูโทรมไปหน่อยนะคะ ทาสีแจ่มเลย อยู่ใกล้รถไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ ทาสีสักหน่อยหนึ่งแจ่ม แล้วก็ยังเห็นวิวบึงน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้าสมุทรปราการแล้วนะ เรานั่งรถ2จังหวัดเลย เมื่อเข้าสมุทรปราการเราก็จะเห็นนู่น เขาเรียกหอชมเมืองของสมุทรปราการนะ ลิบๆเลย และก็ เรายังเห็น ช้างเอราวัณด้วยนะครับนี่เข้าสถานีสำโรงแล้ว ถึงจุดหมายปลายทางเลยจ้า ตอนนี้เราก็ลงจากรถกันก่อนนะครับ เพราะเราต้องเปลี่ยนกระบวนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเขาใช้กระบวนเดิมนี่เลยครับ เพราะเดี๋ยวก็จะกลับนะครับกระบวนนี้แหละกลับไปถึงลาดพร้าวอีกครั้งหนึ่ง ออกมาแล้วคนเยอะมากเลยนะครับและคนก็เข้าเยอะเหมือนกัน และออกมาถึงนี่เราเห็นหอชมเมืองสมุทรปราการเลยจากสถานีรถไฟฟ้าสำโรงนั่นเอง เห็นลิฟต์เลยนะถ้าเราจะไปเราก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปได้เลยไปจอดที่ ใกล้ๆหอชมเมืองแล้วเดินไปชมได้เลยก็เปิดให้บริการชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและนู่นก็อิมพีเรียล สำโรงเราจะเห็นรถไฟฟ้านะครับไปต่อกระบวนนี้เลยรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวนี่คือทางสกายวอล์กเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับเราไปดูกัน เดินเข้าไปเลย เดินไปนิดเดียวนะครับก็จะเชื่อมต่อแล้วนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี้ก็ไปหมอชิดนะครับแล้วก็ไปปลายทางเกือบถึงบางปูเลยนะอนาคตก็จะเชื่อมโยงไปถึงที่พักตากอากาศบางปูไปดูนกนางนวลกันได้เลยแต่ตอนนี้ไปดูหอชมเมืองได้แล้วนะครับก็เปิดให้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและอ่าวไทยนะครับ นี่เดินเข้าไปเลยถ้าใครจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะเดินเข้าไปเลยจ้า นี่ห้องขายตั๋วอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ผมก็ไม่ได้ไปหรอกนะผมจะกลับละมาไอดูแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมกลับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหมือนเดิม กลับกันดีกว่านี่ออกมาก็จะเห็นป้ายเลยว่าไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ มีป้ายบอกตลอดเลยนี่ข้างบนเห็นไหมครับรถสายสีเหลืองก็สิ้นสุดตรงนี้แหละครับมีแท่งปูนข้างบนนั่นแหละครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะบนสถานีเลย เดินไปตามป้ายบอกทางเลยตอนนี้ผมขึ้นมาบนสถานีแล้วครับนี่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสิ้นสุดตรงนี้แหละครับ แล้วก็จะกลับรถกันยังไงล่ะงงปะล่ะจะกลับรถยังไงเนาะ ไม่เห็นมีจุดยูเทิร์นเลยผมก็สงสัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเขาจะกลับรถกันยังไง นี่เลยจุดสลับรางตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สลับรางให้รถวิ่งนะครับนี่ถ้ารถเข้ามาก็สลับรางเข้ามานี่เลย และกระบวนนี้แหละครับเป็นกระบวนที่จะกลับไป ซึ่งเมื่อสลับรางเสร็จพอรถ เข้าสถานีเขาก็จะสลับรางคืนนะครับให้เป็นเส้นทางตรงนะครับนี่ไงสลับแล้วต่อไปรถก็วิ่งออกมาได้เลยตรงไปลาดพร้าวได้เลยครับไป let's go กลับนะครับเรากลับกรุงเทพแล้วครับเรามาต่างจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็นั่งรถกลับกันเลย บ๊ายบายคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ